ดูแลตัวเองดีๆนะขนุน
จ้ะ ไม่ไหวเลยเดินไม่ไหว
เป็นไงเจอนานียัง
เจอแล้ว
สวยไหม
สวยจ้ะ
จริงเหรอ
สว่างจ้า อะไรอ่ะ
ไม่มาดึงไว้นะขนุน มันจะร่วงไปข้างล่างอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยล้มไปก็ไม่เจ็บหรอก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นพื้นหินอ่อน
อ๋อเป็นหินอ่อนเหรอ
อืม
ดีดี ไม่กลัวรถกลับบ้านโดนยึดก็ไม่เป็นไรนะขนุนนะ
อะไรนะ หืม อีกทีสิ
ไม่ได้ยินเหรอเจอนานีหรือยัง
ไม่ได้ยิน เจอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะขนุนนะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
นานีสวยไหมอ่ะ
โอ้ยสวยจ้า
จริงเหรอ
นี่เรื่องจริงเลย ยิ้มมองไม่เห็นเลยถ้าเกิดไม่ใส่ชุดนี้จะสว่างจัด
เหรอ
ขาวขาวขาวตัว
จริงเหรอ
จริงๆรับสักทีเถอะ
นานีสวยใช่ไหม อ้าว ขอบคุณครับ
รับเถอะพ่อ ขยันเจรจา
ปอย
เจ้าภาพที่เจ้าภาพที่ไหนเขาหาไปบึงกาฬ
เวลาสักครู่นะ
ทำไมอ่ะมึงข้องใจอะไรล่ะ
ฮะ
ข้องใจอะไร
ก็ถูกใจที่จะไปไหว้พญานาค
เออ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยังติดต่อเจ้าภาพไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออ เจ๋งเลย
ขอบคุณพี่ตุ้ยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอนั้นนิดนึงครับขอบคุณรางวัลนะครับที่
ใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าเป็นงานช่วยซะด้วย
มอบให้กับพระเอกครับ
เป็นงานช่วยซะด้วย ไปก็เกือบ
บึงการ
พันกิโลบอกช่วย
ว่าอะไรนะลูก เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ขอบคุณครับ
เขาบอก
งานอะไรนะ
เขาบอกว่าช่วยช่วยอะไรไม่รู้เสด็จพ่อ โอ้เริ่มไอเลย
เอาถ้าจะแย่ต้องมั่งนะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นานะครับไปถนนอย่าลืมนะที่ซ้อมกันไว้ห้ามให้ราณีรู้เด็ดขาดเลยนะว่าเราเป็นง่อย
ใจ
นะ ถนนนับเลย
เออเธอหาเล่นไปไปหาเล่นไปบึงกาฬ
ทำไม
หาเล่นบึงกาฬ
อืม
เดินทางไกลนะเนี่ยคราวหลังเราเราบอกท่านพญานาคบอกว่าเล่นแถวแถวบึงจังหวัดกาญได้ไหม
จังหวัดบึงกาฬ
อ๋อ
เออมาถนนนับเลย
ฮะ
ถนนนับจะได้เข้าพร้อมกัน
ขอแห้ง สองสามสองสามสามสามหนึ่งสองสาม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 ทำไมไม่นับให้มันถึงตีตีตี
เฮ้ย
เอา
ตี
เออเดินรับรางวัลอยู่ได้
อ่าไม่เกี่ยวกับเขาดิ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไงขนุนนั่นเล่นตลอด
นั่นเอาราชบุตร meeting
เออ
อืมโปรโมทเฉยเลยกูงง วันที่สิบสิงหา meeting น้องบอลนะจ๊ะ
อ่ะขนุนเดี๋ยวเรานับเองดีกว่าขนุนน่ะ ฝากงานอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อือฮึ
อ่ะ หวาน หวานเดือนปี
เฮ้ย นี่พ่อพ่อเฮ้ย ไม่มีใครห้ามใครเลย
เพลินเนอะ
กำลังสนุก
ไปฝากอะไรสิบสิงหานี่ฝากสไปซี่ดีกว่างานสไปซี่ให้สอนราม
ไปสิ เป็นงานเผ็ด
ไม่ใช่
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเร็วๆนี้
ๆงานขายนึกว่าขายพริก
เดี๋ยววันที่แปดเดือนหน้ามีแถลงข่าวอ่าได้ทราบไปอย่างแน่นอนนะครับ
อ่า แถลงข่าวเลยว่าวันที่สิบเอ็ดเป็นวัน meeting
ไม่ คนละงานกัน
วันที่สิบ
หนึ่งสองสามไป
มาแล้วเสียวสาว
ถวายบังคม เรียก เสด็จพ่อเสด็จแม่
โอ้โห เสียวสาว
เดี๋ยวคะเจ้าพี่
สมแต่คำล่ำลือนะแม่ดูโน่นสินิ้วอย่างกับลำเทียน
อะไรไหมคะ โอ้ยนู่นนู่นเจ้าพี่เห็นไหมไหมคะ
ทำไม
แขนนี่ก็ลำอ้อยเลยไหมคะเจ้าพี่
ไม่เป็นการเสียเวลานะลูกนะ
ดีดีดี
พ่อจะขอแนะนำให้เจ้ารู้จักกับพระกุมารของเจ้าเขาไม่ชื่อว่าราณีอยู่ทางด้านขวามือพ่อราณี
เนี่ย
นะคะ
ว่าเสด็จพี่อัศนัยสิลูก
ผมชันราณีถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
ได้เลย
ลำสวยซะด้วย
เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เจอเจอกัน
ลำเหมือนเขากินเลย
ด้วยความลืมตัวครับว่าตัวเองนั้นพิการอยู่ครับ เดินเข้ามาหานางไอ้หนุ่มก็ไม่สนใจครับดัดนิ้วเป็นพระเอกอ้าวหันไม่เห็นแล้วทำไงดีครับปั๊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 บ
โอ้โหถีบวงแขนก็แล้ว
เฮ้ย
ไปก็มาแล้ว
ไม่บอกเลย เอ้ย
ถนนยังไม่ไป
พี่ มีอะไรกันพี่ค่ะ
ไม่น่ามีอะไรฮะ
วิ่งไปไหน โอ้โห
ลำสวย
โอรสกษัตริย์ อาสนัย
ไอ้ไอ้ไอ้หนูโอโอรสสูงหน่อยลูกด้านหลัง
อันนี้เมื่อกี้โอรสองค์เล็ก
มาแค่องค์เดียว สูงสูง โอรสกษัตริย์ อาสนัย มาเยือน หัวใจ เต็มที่
เอาละครับนี่ อึอะ เออ
เออ เออ
โดน
เออ
เจ้าพี่เดี๋ยวค่ะ
เออ เออ
ตกพลิกหน้าดูเลย
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกอัศนัย
ไม่รู้ว่าช้า
กระหม่อมฉันเดินทางมาไกล รู้สึกไม่เมื่อยเลยเนี่ยค่ะเสด็จพ่อ
รู้สึกเมื่อย
ตามสบายนะลูกนะ
มาเยือนหัวใจ เต็มที่
จะถูซะด้วยนะ
มอง เห็นน้องราณี
เฮ้ยเฮ้ย
หนูเลยไปหาพ่อเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่น้อย
ไอ้หนู ไอ้หนูโอ้ยโอ้ย ไอ้หนู โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้คนผิดทะเล
ไอ้ผีทะเลบางเลน มันทำตายคนไม่มีทางสู้ได้ยังไงเนี่ย
จริงๆพี่ว่าพ่อเราสู้มันได้นะ
ขนุนเนี่ย เสด็จพ่อสมยอมอยู่พี่ค่ะ ไปจับลูก งามเข้มแก้มเกศ ขนองเนตรงามนัก ด้วยองค์ วงพัก ช่างน่ารัก เต็มร้อย ไม่มีรอยที่ริ้ว อยู่ บนผิว สักรอย
เฮ้ย
เจ้าราณี นารี ไม่มี โอกาสปรากฏ มองเห็น ราชารก
ตรงกลางเลย
มาทางกระชด กระชอย ดูกิริยา ท่า ที ทำลงลี ลุกลาน
ชื่นใจ
ให้ รู้สึก
แก้ม
นึกชน ทำเหมือนกับคนเป็นไง เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะ
เป็นไรลูกราณี
เจ้าพี่อัศนัย ลูก เป็นง่อยเพคะ
อ๋อ
อัศนัยเป็นง่อย
พูดอย่างนี้เลยลูก
พี่